ทดสอบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ตัวนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากตัวรถนะครับ ถ้ารีโมทพ้นระยะสัญญาณจะมีเสียงเตือนแล้วก็ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับพอรีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ เสียงเตือนสามครั้งนะครับ เราจะวางรีโมทไว้นอกระยะสัญญาณนะครับ เดินกลับมาที่รถนะครับ สังเกตว่าปุ่มสตาร์ทจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ตอนนี้ไม่มีรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง ระบบจะไม่ทำงานนะครับ นี่เราจะเอารีโมทกลับมาที่รถนะครับ สังเกตว่าพอรีโมทกลับมาที่ระยะสัญญาณนะครับ ไฟที่ปุ่มจะทำงานนะครับ รีโมทอยู่รถนะครับเหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ